10 ข้อควรรู้ที่นักท่องเที่ยวจะต้องรู้ก่อนไปเที่ยวจางเจียเจี้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว 10 ข้อควรรู้ก่อนไปเที่ยวจางเจียเจี้ย ข้อที่ 1 ค่ะ อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย เป็นอุทยานแห่งแรกของประเทศจีน ข้อที่ 2 ค่ะ จางเจียเจี้ยเป็นสวรรค์ของคนรักการผจญภัยกลางแจ้ง ข้อที่ 3 ค่ะ จางเจียเจี้ยมีสะพานแก้วกระจก ที่ยาวและสูงที่สุดในโลก ข้อที่ 4 ค่ะ จางเจียเจี้ยตั้งอยู่ในมณฑลหูหนาน ที่มีต้นตำรับอาหารจีนสุดคลาสสิก ข้อที่ 5 ค่ะ ยอดแหลมจางเจียเจี้ยคือที่มาของแรงบันดาลใจ ข้อที่ 6 ค่ะ อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยเต็มไปด้วยลิงป่า ข้อที่ 7 ค่ะ กินเนสเวิลด์เรคคอร์ดได้บันทึกสถิติว่าลิฟต์แก้ว ไป่หลงแห่งอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยคือลิฟต์แก้วที่ยาวที่สุดในโลก ข้อที่ 8 ค่ะ จางเจียเจี้ยมีสภาพอากาศที่แตกต่างกันไปอย่างกว้างขวางนะ สภาพอากาศแตกต่างกัน ข้อที่ 9 ค่ะ จางเจียเจี้ยเป็นเมืองที่มีเคเบิลคาร์ระยะยาวที่สุดในโลก ข้อที่ 10 ค่ะ ครั้งหนึ่งจางเจียเจี้ยเคยเป็นพื้นที่ของชนกลุ่มน้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวแม่อังจะมาเล่ารายละเอียดลึกๆให้ฟังนะคะ กับ 10 ข้อควรรู้ก่อนที่เราจะไปเที่ยวเมืองจางเจียเจี้ยนะคะ เมืองจางเจียเจี้ยนะคะ ทุกคน